ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับนะฮะเป็นยังไงกันเป็นยังไงกันบ้างครับ นะฮะก็ วันนี้ก็วันที่ที่เก้าพฤษภาคมนะครับนะซึ่ง ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับนะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนมาถึงวันนี้ตลาดเริ่มปรับตัวขึ้นมาแล้ว cover จากปัจจัยเสี่ยงเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สิ่งที่ตลาดเหลือทิ้งค้างเอาไว้คืออารมณ์ความรู้สึกนะครับปัจจัยทางเหตุและผลทางการเงินก็ดีขึ้นเป็นลำดับหลังจากสิบเมษายนมีการระงับการขึ้นภาษีไปก่อนเก้าสิบวัน ระหว่างทางก็มีข่าวสาร เรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับการเจรจานะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐกับจีนหรือและแล้วแต่แต่ละประเทศนะครับ ต่อมาเนี่ยช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน ประกาศงบการเงินบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกกำไรเติบโตเติบโตดีกว่าคาดบ้างแย่กว่าคาดบ้างแต่ในภาพรวมคือกำไรเติบโตนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้นมา NASDAQ ปรับตัวขึ้นมานะครับขึ้นมา cover จากวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือหลักฐานจากตลาดที่สะท้อนมาให้เห็น แต่สิ่งที่ตลาดทิ้งไว้ให้กับ เราเรา นะครับผมเองหรือแม้แต่นักลงทุนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับคือความกลัว ความกลัวนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าในทางจิตวิทยาของมนุษย์เราเนี่ยเราจะรับรู้ข่าวร้าย ได้ดีกว่าข่าวดี ง่ายๆเลยครับนะฮะ เวลาคุณอกหัก คุณจะจำเหตุการณ์อะไรได้ดีกว่านะครับ หรือแม้แต่เพลงนะเพลงอกหัก มันกินใจคนมากกว่าคนฟังมากกว่านะครับ มากกว่าเพลงที่เป็น เพลงสนุกอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ตลาดทิ้งไว้กับผม ทิ้งไว้กับท่าน คือความแหยง ความกังวล ความกลัว มันเป็นเรื่องปกติครับ แล้วพอเวลาผ่านไปผ่านจุดเกิดเหตุไปเรื่อยๆคุณเห็นไหมครับความกลัวก็จะค่อยบรรเทาเบาบางลงจนไม่กลัว จนเริ่มสบายใจแล้วเรื่องมันผ่านไปแล้วถูกไหมครับ แต่ไอ้คำว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วเนี่ย ระหว่างทางที่มันเดินทางมาทีละวันเนี่ย ตลาดมันก็ปรับตัวขึ้นด้วยความคาดหวังถูกไหมครับ จนมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าทุกคนสบายและไม่มีปัญหาเรื่องเทรดวอร์แล้วใช่ไหมครับ เพิ่งจะมามั่นใจมาซื้อหุ้น เห็นไหมฮะก็ตอนที่ตลาดมันขึ้นมาสูงแล้ว คำถามคือไอ้ตอนไอ้ตอนข้างล่างที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ตอนข้างล่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำอะไรบ้าง อย่างผมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ คุณไปตามดูในคลิป นะเก่าๆเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับนะเลื่อนโปรไฟล์ผมดูเนี่ย คือยังไงเสียเนี่ยมันก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ถือว่ารอดมาได้ด้วยประสบการณ์นะครับนะฮะ ที่เหลือก็คือลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับหรือไม่นะครับเพราะทีเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการในตลาดการเงินและความผ่อนคลายของเหตุการณ์ทำให้เงินกลับเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงหรือไม่แล้วเงินจะออกจากสินทรัพย์ปลอดภัยจากทองคำหรือเปล่าตรงนี้แหละครับไปตามดูกันต่อ นะครับดังนั้นแน่นอนครับสิ่งที่มันผ่านมาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแต่ละคนตัดสินใจไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับแต่ละคนตัดสินใจไม่เหมือนกันก็ต้องเคารพการเคารพการตัดสินใจแต่ละคนเพราะว่าความรู้ประสบการณ์เงินทุนไม่เท่ากันนะครับดังนั้นหน้าที่ของผมก็คือต้องช่วยลูกค้า นะครับหนึ่งก็คือให้มีสติก่อน หลังจากนี้ลูกค้าจะทำอะไรก็เรื่องของลูกค้าแหละ แต่ก็ต้องแจ้งเพื่อทราบชี้ให้เห็นแล้วก็ทำให้ดู เพื่อให้ลูกค้าได้มีสติก่อน นะครับว่า ทุกคนเจอเหมือนกันหมดนะครับทุกคนเจอเหมือนกันหมดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับโลกระดับ ระดับประเทศนะครับ ระดับไหนก็เจอเหมือนกันหมดนะครับผู้จัดการกองทุนระดับโลก นะครับผู้จัดการกองทุนระดับเอเชียระดับทวีปผู้จัดการกองทุนระดับประเทศอย่างเงี้ย นะครับทุกคนเจอเหตุการณ์เดียวกันหมดนะครับทุกคนเจอเหตุการณ์เดียวกันหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นก็อยู่ที่ว่า แน่นอนครับมันก็ต้องมีความคิดในเชิงลบอยู่แล้วว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตลาดหุ้นลงทุนไปก็ขาดทุนนะมันมีความเสี่ยงนะครับใช่ครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงหมด นะฮะ เป็นไปได้เลยครับนะฮะว่าเปิดร้านอาหารแล้วจะไม่เสี่ยงถูกไหมครับทำธุรกิจที่อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยจะไม่เสี่ยง นะฮะห้างร้านต่างๆธุรกิจร้านอาหารธุรกิจร้านโชห่วยทำธุรกิจอ่าต่างๆอ่ะนะฮะอ่าล้างรถอะไรก็ว่ากันไปถูกไหมครับ มันก็มีความเสี่ยงหมด ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าไม่เสี่ยง มีความเสี่ยงหมดแต่บังเอิญว่าความเสี่ยงนั้นอย่างเช่นคนเปิดร้านอาหารเนี่ยคุณได้เห็นลูกค้าในร้านทุกวัน นะครับคุณได้เห็น สังคมอ่ะเออแล้วกว่าที่คุณจะได้เห็นงบกำไรขาดทุนเนี่ย มันก็อีก เรื่องหนึ่งระยะเวลาหนึ่งกว่าคุณจะได้ทำบัญชีแล้วเห็นถูกไหมครับ แต่ในตลาดการเงินน่ะคุณเห็นเลยแค่นั้นเองอ่าสมมุติคุณเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ยอ่ะอย่างบ้านผมอย่างเงี้ย นะครับก็ทำร้านอาหารอย่างเงี้ย บ้านผมนะแม่ผมนะไม่ใช่ผมนะเออแม่ผมก็ยังทำอยู่นะครับ ก็มันก็จะเห็นไงยอดขายหนึ่งเดือนใช่ไหมอ่ายังไงจ่ายค่าลูกจ้างยังไงเท่าไหร่ใช่ไหมยอดขายขายเมนูไหนได้ดีไม่ไม่ดีถูกไหมฮะ แต่ในตลาดการเงินน่ะคุณตัดสินใจลงทุนไปปุ๊บ ถ้าเกิดจังหวะไม่ดี ราคาหุ้นลงมาด้วยปัจจัยอื่นๆอย่างเงี้ย ปัจจัยภายนอกอย่างเงี้ย มันก็ขาดทุนให้คุณเห็นเลย เห็นไหมฮะ พอมันขาดทุนให้คุณเห็นปุ๊บ ความตกใจมันมีอยู่แล้วครับ เห็นไหม คุณลองนึกดูสิครับ อ่ะ อย่างเนี้ย ออฟฟิศผมอยู่ที่จามจุรีสแควร์ใช่ไหมครับ ออฟฟิศบริษัทผมเนาะ ไม่ใช่ออฟฟิศผม <laughs> ออฟฟิศของบริษัทผม อยู่ที่จามจุรีสแควร์นะครับ อ่ะ แน่นอนข่าวมามีเรื่อยๆครับ ผู้ประกอบการย่านบรรทัดทองเห็นไหมครับ ลงทุนไปสองล้านสามล้านขาดทุนถูกไหมครับ ทีเนี้ยคำถามคือว่า สมมุติคุณขาดทุนร้านอาหารเนี่ยนะครับ ในย่านบรรทัดทองเนี่ย ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถามจริงๆว่า แล้วมันต่างอะไรกับการที่คุณขาดทุนหุ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะลงทุน หุ้น หรือคุณจะลงทุนในร้านอาหาร หรือคุณจะลงทุนในธุรกิจอะไรก็ตามแต่เนี่ย คำว่าธุรกิจ หรือกระบวนการทางธุรกิจ หรือกระบวนการในตลาดการเงินเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนคาดหวังว่าจะ generate หรือว่าสร้างกระแสเงินสด หรือว่าสร้างผลตอบแทนในอนาคต คุณเปิดร้านอาหาร เพราะคุณคาดหวังว่าร้านอาหารจะเติบโต ถูกไหมครับ ร้านนี้อาหารทำนองนี้ขายดี คุณคาดหวัง ไม่ต่างกัน คุณซื้อหุ้นคุณก็คาดหวังว่าบริษัทนั้นจะเติบโต ดังนั้นการลงทุนในธุรกิจโดยทั่วไปกับการซื้อหุ้นไม่ต่างกัน ก็คุณขาดทุนหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับคุณขาดทุนร้านอาหาร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไหมครับ ก็แค่ระยะเวลา กว่าที่จะทำบัญชีกว่าจะรับรู้ว่าขาดทุนมาแล้วเท่าไหร่อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ อ่ะ หรือแม้แต่ในร้านอาหารอย่างเงี้ย สมมุติจะลดคนงาน โอ้โห พนักงานบางคนอยู่กับเรามาตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปี สมมุตินะ มันก็มีความอึดอัดหัวใจถูกไหมครับ อ่ะ แต่หุ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ มันก็จะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆในรายละเอียด แต่หลักๆอ่ะมันไม่ต่างกัน มันคือการลงทุนธุรกิจกับตราสารทางการเงินก็คือ generate เงินทุนของคุณ ส่วน generate แล้วจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ถูกไหมฮะ ดังนั้นผมเลยไม่รู้สึกว่าการลงทุนในหุ้นมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ หรือคุณบอกว่าเฮ้ยหุ้นมันเสี่ยงนะ ก็ธุรกิจอื่นก็เสี่ยงเหมือนกัน ถูกไหมครับ มัน มันไม่ต่างกันนะฮะ ดังนั้นอยากให้นักลงทุนได้พิจารณาประเด็นนี้ไว้หน่อยนะครับนะ แล้วก็สำหรับตลาดเนี่ยนะครับ ก็ลุ้นดูนะฮะ ลุ้นดู ส่วนผมอะอย่างที่เล่าให้ฟังครับว่า ลูกค้าจากที่ผ่านมาเป็นต้นไป วันนี้เป็นต้นไป จากวินาทีเป็นต้นไป ลูกค้าถามคุณบัณฑิต แนะนำหุ้นอะไรบ้าง โอ้พี่ ดี อาร์ เอ็กซ์ อเมริกาเลยครับ พี่จะซื้ออะไรก็ได้ครับ Apple Google Amazon Netflix นะครับ ได้หมด แล้วแต่เลย Microsoft Meta Nvidia ตามนั้นเลยนะครับ เพราะสภาพแวดล้อมเขาดีกว่าเมืองไทยมากนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอธิบายเบ็ดเสร็จให้ในคลิปนี้ นะครับ ส่วน Timing ไปดูกันเอง Timing จังหวะจะโคนไปดูกันเองนะครับ ในงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ